สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เรื่องราวต่อไปนี้ เรียบเรียงจากคำบอกเล่าและความเชื่อโบราณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยใจที่เปิดกว้าง ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามนะคะ คุณกำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำโขงยามค่ำคืน หมอกบางๆ ลอยเหนือผืนน้ำ สายน้ำเชี่ยวกรากไหลอย่างไม่มีวันหยุด และในความเงียบนั้น มีบางสิ่งกำลังจ้องมองกลับมา ตำนานเล่าขานมานับร้อยปี ว่าใต้ผิวน้ำโขงนี้ มีนครบาดาลอันยิ่งใหญ่ และผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังที่สุด คือพญานาคเจ็ดเศียร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครอง Nongkhai มาช้านาน แต่ละเศียรไม่ใช่แค่หัวงูธรรมดา พญานาคเจ็ดเศียรเปรียบเสมือนเจ็ดพลัง เศียรหนึ่งควบคุมฝนฟ้า เศียรหนึ่งปกป้องสายน้ำ อีกเศียรหนึ่งลงโทษผู้ทำผิดศีลธรรม เจ็ดเศียรคือเจ็ดพลังแห่งสมดุลโลกมนุษย์และเมืองบาดาล และว่ากันว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากผู้มีบุญบารมีสูงสุดมายืนริมฝั่งโขง เงามหึมาจะปรากฏใต้สายน้ำ ก่อนจะค่อยๆเผยร่างพญานาคเจ็ดเศียรที่เปล่งรัศมีทองนวลพ่นละอองน้ำสู่ท้องฟ้า ราวกับกำลังยืนยันว่า เขายังคงอยู่เพื่อปกป้อง Nongkhai ตลอดกาล นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานพญานาคเจ็ดเศียร ผู้พิทักษ์แห่ง Nongkhai Nongkhai เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง แต่คุณรู้ไหมคะ เมืองนี้ไม่ได้มีแค่เสน่ห์ของสายน้ำและวิถีชีวิตสงบเรียบง่าย มันยังเป็นเมืองแห่งศรัทธาที่ผูกพันกับพญานาคเจ็ดเศียรมานับร้อยปี ทุกค่ำวัน ชาวบ้านจะหันหน้าเข้าหาแม่น้ำ จุดธูปเทียนบูชา เพราะพวกเขาเชื่อว่า ใต้ผืนน้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่นี้ มีผู้พิทักษ์กำลังเฝ้ามอง มีเรื่องเล่าขานว่า ครั้งหนึ่ง Nongkhai ประสบภัยแล้งหนัก น้ำโขงแห้งขอด ผู้คนแทบสิ้นหวัง แต่คืนที่ชาวบ้านรวมใจกันทำพิธีบูชา ท้องฟ้าที่เคยแห้งแล้ง กลับมืดครึ้ม ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฝนก็ตกลงมาไม่หยุดหลายวัน จนพื้นดินชุ่มชื้นอีกครั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่พูดเหมือนกันว่า นั่นคือการช่วยเหลือจากพญานาคเจ็ดเศียร ไม่ใช่แค่เรื่องฝนฟ้าเท่านั้น ทุกปีในวันออกพรรษา ยังมีเหตุการณ์ลี้ลับที่ทำให้คนทั่วโลกจับตามอง บั้งไฟพญานาค ลูกไฟสีแดงลอยขึ้นจากสายน้ำ เป็นสัญญาณว่าพญานาคยังคงเฝ้ามองและตอบรับต่อศรัทธาของผู้คน สำหรับชาว Nongkhai บั้งไฟพญานาคไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคำตอบ คือเครื่องยืนยันว่าพญานาคเจ็ดเศียรยังคงอยู่ที่นี่ เพื่อปกป้องลูกหลาน Nongkhai และนี่คือความศรัทธาที่เชื่อมโยงคนทั้งเมืองกับผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำโขง ทุกตำนานมักจะมีวันที่ถูกจารึกไว้ และสำหรับชาว Nongkhai นั่นก็คือวันแห่งปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ของพญานาคเจ็ดเศียร ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อน Nongkhai เผชิญภัยแล้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ทุ่งนากลายเป็นดินแตก น้ำในแม่น้ำโขงเหือดแห้ง ชาวบ้านไร้ทั้งน้ำกิน น้ำใช้ และความหวัง แต่ในยามสิ้นหวังที่สุด ผู้คนกลับหันหน้าสู่แม่น้ำโขงอีกครั้ง พวกเขาจุดธูป จุดเทียน ตั้งเครื่องบูชา และร้องเรียกต่อพญานาคเจ็ดเศียร เพื่อขอปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย และคืนนั้นเอง ท้องฟ้าที่แห้งผากกลับมืดดำกระทันหัน ฟ้าแลบ ฟ้าคำราม ดังกึกก้อง พื้นดินสั่นสะเทือน ราวกับแผ่นดินไหว สายน้ำโขงปั่นป่วน และทันใดนั้น ร่างมหึมาของพญานาคเจ็ดเศียรก็โผล่พ้นจากผิวน้ำ เศียรทั้งเจ็ดพ่นละอองน้ำสู่ท้องฟ้า กลายเป็นฝนโปรยปรายลงมาไม่หยุดทั้งคืน ชั่วเวลาเพียงคืนเดียว ทุ่งนาที่แตกระแหงกลับกลายเป็นผืนดินอุดมสมบูรณ์ น้ำโขงเอ่อท้นกลับคืน ผู้คนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และตั้งแต่นั้นมา Nongkhai ก็ถูกจารึกไว้ว่า อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพญานาคเจ็ดเศียรตลอดกาล ทุกปี ในคืนวันออกพรรษา ริมฝั่งโขงที่ Nongkhai จะไม่เหมือนคืนไหนๆ ผู้คนนับหมื่นนับแสนต่างเฝ้ามองไปที่ผืนน้ำ เพราะพวกเขารู้ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครอธิบายได้ และแล้ว แสงสีแดงเล็กๆ ก็พุ่งขึ้นจากใต้ผิวน้ำ ทะยานสูงขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะค่อยๆ หายวับไปในความมืด ตามมาด้วยเสียงโห่ร้องของผู้คนนับพัน ใช่ค่ะ นั่นคือบั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกไฟหลายสิบ หลายร้อยดวง ผุดขึ้นจากน้ำโขง โดยไร้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน บางคนบอกว่ามันคือแก๊สธรรมชาติ บางคนบอกว่าคือปรากฏการณ์หลอนตา แต่สำหรับชาว Nongkhai ไม่มีข้อสงสัยเลยค่ะ พวกเขาเชื่อเสมอว่าบั้งไฟเหล่านั้นคือลมหายใจของพญานาคเจ็ดเศียร เป็นสัญญาณที่พญานาคมอบให้ผู้ศรัทธา เพื่อบอกว่าเขายังคงอยู่ ยังคงเฝ้ามอง และยังคงปกป้อง เพราะฉะนั้นสำหรับชาว Nongkhai บั้งไฟพญานาคไม่ใช่เพียงสิ่งมหัศจรรย์ แต่มันคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ และนครบาดาลของพญานาค และนี่คือความลี้ลับที่ยังคงไม่มีใครไขกระจ่าง จนกว่าจะถึงวันที่พญานาคเจ็ดเศียรเลือกที่จะเปิดเผยตัวตนอีกครั้ง แม้เวลาจะล่วงเลยมานับร้อยปี แต่ศรัทธาต่อพญานาคเจ็ดเศียรไม่เคยเลือนหายไปจากหัวใจของผู้คน Nongkhai และคนไทยทั้งประเทศ ทุกวันนี้คุณยังสามารถเห็นร่องรอยของความศรัทธาได้แทบทุกที่ วัดริมฝั่งโขงที่ประดับด้วยรูปปั้นพญานาคเลื้อยคดงออย่างสง่างาม สะพานข้ามน้ำโขงที่ออกแบบให้มีเศียรนาคประดับ หรือแม้แต่บ้านเรือนของชาวบ้านที่ยังคงมีบันไดนาคไว้เป็นเครื่องคุ้มครอง ในทุกปีเมื่อถึงงานไหลเรือไฟหรือบั้งไฟพญานาค ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศจะมารวมตัวกันริมฝั่งโขง ไม่ใช่แค่เพื่อชมความสวยงาม แต่เพื่อแสดงความเคารพต่อพญานาคเจ็ดเศียรผู้พิทักษ์แห่ง Nongkhai แม้โลกสมัยใหม่จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และเหตุผล แต่ศรัทธากลับเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่ เพราะสำหรับหลายๆ คน พญานาคไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในตำนาน แต่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเชื่อมั่นและฝากชีวิตไว้ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณมายืนริมฝั่งโขง ลองหลับตาเงียบๆสักครู่ คุณอาจสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่โอบล้อมอยู่ และนั่นคือการมีอยู่ของพญานาคเจ็ดเศียร ผู้พิทักษ์แห่ง Nongkhai ที่ยังคงเฝ้ามองดูเราอยู่เสมอ หลายคนอาจคิดว่า พญานาคเจ็ดเศียรเป็นเพียงผู้พิทักษ์ Nongkhai แต่ในความเชื่อโบราณ พญานาคคือผู้เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาล ตำนานเล่าว่า โลกของเรามีสามภพหลัก โลกมนุษย์ที่เราอาศัย โลกสวรรค์ที่เหล่าเทวดาสถิตอยู่ และโลกบาดาล นครแห่งพญานาค แต่เส้นทางระหว่างโลกเหล่านี้ไม่ได้เปิดตลอดเวลา มีเพียงบางจุดเท่านั้นที่เป็นประตูเชื่อมโยง และหนึ่งในประตูสำคัญที่สุดก็คือแม่น้ำโขง ผู้เฒ่าเล่าขานว่า ใต้กระแสน้ำเชี่ยวของโขง มีถ้ำลึกลับที่ทอดยาวเชื่อมไปถึงนครบาดาล และผู้คุ้มครองเส้นทางนั้นก็คือพญานาคเจ็ดเศียร ใครที่มากับศรัทธาจะได้รับการปกป้อง แต่ใครที่มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจ จะถูกขับไล่กลับไปอย่างน่าสะพรึงกลัว บางคนเชื่อว่า พิธีกรรมการบูชาพญานาคทุกปีไม่ได้เป็นแค่การสักการะ แต่มันคือการเปิดสะพานชั่วคราว ให้โลกมนุษย์และโลกบาดาลสามารถสื่อสารกันได้ และนี่คือเหตุผลที่ ทุกครั้งที่บั้งไฟพญานาคพองขึ้นจากน้ำ ผู้คนต่างพนมมือ เพราะนั่นไม่ใช่เพียงดวงไฟธรรมดา แต่มันคือข้อความจากพญานาค คือสัญญาณที่บอกว่า สะพานเชื่อมสองโลกยังคงอยู่ ตำนานพญานาคเจ็ดเศียรอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าสำหรับบางคน แต่สำหรับชาว Nongkhai จำนวนไม่น้อย พวกเขาเชื่อว่าตัวเองเคยเห็น หรือเคยเผชิญหน้ากับพญานาคจริงๆ เรื่องเล่าหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ชายชราผู้หนึ่งเล่าว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาออกไปหาปลาตามลำพัง กลางลำน้ำโขงที่เงียบสงัด เขาเห็นคลื่นน้ำแหวกออกเป็นทางยาว แล้วเงาดำมหึมาก็ค่อยๆเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ ในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นเศียรพญานาคผุดขึ้นมา ไม่ใช่หนึ่ง แต่ถึงเจ็ดเศียร เปล่งแสงนวลทอง สะท้อนกับแสงจันทร์ ก่อนจะค่อยๆจมหายกลับไปในสายน้ำ ชายชราบอกว่า เขาทำได้เพียงนั่งนิ่ง พนมมือ แล้วร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว อีกเรื่องเล่ามาจากพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเล่าว่า ขณะทำสมาธิริมโขง ได้ยินเสียงคำรามคล้ายฟ้าผ่าใต้พื้นน้ำ เมื่อเปิดตาขึ้น กลับเห็นงูใหญ่เลื้อยวนรอบกุฏิ แต่พอพนมมือสวดมนต์ งูใหญ่ตัวนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นแสงสีทอง แล้วหายไปในอากาศ สำหรับท่านมันไม่ใช่ภาพหลอน แต่คือการปรากฏกายของพญานาคเจ็ดเศียรที่มาแสดงตนให้เห็น เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่มันยังคงถูกเล่าต่อกันมารุ่นสู่รุ่น และทุกครั้งที่มีคนเล่า แววตาของพวกเขาจะเต็มไปด้วยทั้งความศรัทธาและความเกรงขาม เพราะบางสิ่งอาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อศรัทธา เมื่อพูดถึงพญานาค หลายคนอาจนึกถึงเรื่องลี้ลับ หรือปาฏิหาริย์ริมแม่น้ำโขง แต่ความจริงแล้ว พญานาคยังมีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกด้วย ย้อนกลับไปในพุทธกาล ตำนานที่โด่งดังที่สุดก็คือเรื่องของมุจลินนาคราช ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงประทับใต้ต้นไม้ใหญ่ ฝนตกหนักไม่หยุดหลายวัน มุจลินนาคราชจึงเลื้อยวนรอบพระองค์ถึงเจ็ดชั้น แล้วแผ่พังพานใหญ่ปกคลุมไว้ ป้องกันฝนลมไม่ให้กระทบพระพุทธเจ้า ภาพพญานาคแผ่พังพานปกพระพุทธองค์ จึงกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ใช่แค่เรื่องการคุ้มครองเท่านั้น พญานาคยังถูกเล่าขานว่า บางตนมีศรัทธาแรงกล้า ถึงขั้นแปลงกายมาบวชเป็นพระ แม้สุดท้ายจะถูกเปิดเผยความจริง แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้พญานาคเหล่านั้น รักษาศีลและคุ้มครองพระศาสนาได้เช่นเดียวกับมนุษย์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมวัดไทยแทบทุกวัดต้องมีบันไดนาค ไม่ใช่แค่ความงดงามทางศิลปะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการที่พญานาคยังคงเป็นผู้พิทักษ์พระศาสนา คอยเฝ้าปกป้องทางขึ้นสู่วิหาร เปรียบเสมือนการปกป้องหนทางสู่พระธรรม ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมองพญานาคเป็นตำนานหรือความเชื่อ ในมุมของพระพุทธศาสนา พญานาคคือสัญลักษณ์แห่งการปกป้อง และคือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าศรัทธายังคงดำรงอยู่ ตราบเท่าที่พระพุทธศาสนายังคงสืบต่อไป ตำนานพญานาคไม่ได้มีเพียงใน Nongkhai หรือประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังแผ่กว้างไปทั่วลุ่มน้ำโขง ตั้งแต่ลาว เขมร เวียดนาม ไปจนถึงพม่า และที่น่าสนใจก็คือ แม้แต่ละที่เล่าไม่เหมือนกัน แต่ทุกแห่งล้วนเชื่อว่า พญานาคคือผู้พิทักษ์สายน้ำ ที่ประเทศลาว ผู้คนเชื่อว่าพญานาคอาศัยอยู่ใต้ลำน้ำโขง และเป็นเจ้าของนครหลวงพระบาง แม้แต่ชื่อเมืองเวียงจันทร์ก็มีตำนานว่าเคยเป็นนครที่พญานาคสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้า ที่กัมพูชา หากคุณเคยไปนครวัดนครธม คุณจะเห็นรูปสลักพญานาคเจ็ดเศียรประดับอยู่เกือบทุกมุม เพราะชาวขอมเชื่อว่า พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของการค้ำจุนจักรวาล และเป็นสะพานเชื่อมมนุษย์กับเทพเจ้า ส่วนเวียดนาม ในตำนานเมืองหลวงเก่าทังลอง หรือฮานอยปัจจุบัน เล่าขานว่า มังกรหรือนาคผุดขึ้นจากสายน้ำแล้วทะยานขึ้นฟ้า จนกลายเป็นชื่อเมืองว่าทังลอง ที่แปลว่า มังกรทะยาน และที่พม่า พญานาคปรากฏอยู่ในวัดพุทธหลายแห่ง โดยเฉพาะแถบเมืองมัณฑะเลย์ ชาวพม่านับถือพญานาคว่าเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา และเชื่อมโยงกับแม่น้ำอิระวดี จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนของแม่น้ำโขง หรือแม้แต่ลุ่มน้ำใหญ่ในอุษาคเนย์ตำนานพญานาคก็ยังคงดำรงอยู่ เพราะพญานาคไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือสัญลักษณ์ของชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำและศรัทธาของผู้คนทั้งภูมิภาคนี้ ตลอดหลายพันปี เรื่องเล่าของพญานาคเจ็ดเศียรยังคงดำรงอยู่ ผ่านตำนาน ผ่านพิธีกรรม ผ่านความศรัทธาที่ไม่เคยเลือนหาย แต่ในโลกยุคใหม่ที่วิทยาศาสตร์ก้าวไกลและเหตุผลคือสิ่งที่ผู้คนยึดถือ คำถามก็ยังคงอยู่ พญานาคมีอยู่จริงหรือไม่ นักวิชาการบางคนพยายามอธิบายปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคว่าเป็นแก๊สธรรมชาติ บางคนบอกว่าเป็นแสงไฟหรือปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ แต่ไม่ว่าคำอธิบายไหนก็ยังไม่อาจลบศรัทธาของผู้คนนับหมื่นที่เห็นกับตา เพราะสำหรับพวกเขา พญานาคไม่ใช่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ แต่คือสิ่งที่ต้องศรัทธา และเมื่อกาลเวลาผ่านไป ศรัทธานี้ไม่ได้ลดลง ตรงกันข้ามกลับขยายกว้างออกไป กลายเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยว แหล่งวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่ใน Nongkhai แต่ไปถึงผู้คนทั่วโลกที่เฝ้ามองสายน้ำโขงในคืนวันออกพรรษา คำถามก็คือ ในอนาคต พญานาคเจ็ดเศียรจะยังคงปรากฏกายหรือไม่ จะยังคงส่งสัญญาณผ่านบั้งไฟสีแดงที่พุ่งขึ้นจากน้ำ หรือวันหนึ่ง พญานาคจะเลือกเปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงให้โลกเห็น ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ตราบใดที่ยังมีแม่น้ำโขง ตราบใดที่ยังมีผู้ศรัทธา พญานาคเจ็ดเศียรก็จะยังคงเป็นผู้พิทักษ์แห่ง Nongkhai ตลอดไป หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ